ครับพี่น้องสวัสดีอีกรอบที่สอง <laughs> เมื่อนี้ก็ได้มา ลงพื้นที่ถ่ายถ้ำจัดเก็บนะครับสืบสาน ภูมิปัญญาอนุศิลป์ผ้าพื้นถิ่นอีสานอำนาจเจริญ วันนี้ที่มาที่ กลุ่มแม่บ้านเฮาที่บ้านนาสะอาดนะครับ อันนี้คือเพิ่นมัดหมี่นะพี่น้องมัดหมี่ มัดหมี่นะครับเป็นมัดหมี่กำลังมัดหมี่กัน เพิ่นเอิ้นว่ามัดหมี่
ห้องว่ามัดหมี่
คงมีแบบคงมีประยุกต์ คงมีประยุกต์นะครับ อันสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ อันนี้เพื่อนเอื้อนเผลอนี่ ปั้น
หลา
หลาครับกำลังปั้นเนาะนี่เนาะปั้นรอด
จ้า
อันนี้กงฝ่ายเพื่อนกงฝ่ายนะครับเนาะ
อันนี้เป็นห้องหางเห็นเหรอเนาะ
อันนี้คอนอักนะครับ
บ้านเฮา หางเห็น หางเห็นค่ะผู้ไทยเล่าเนี่ยหางเห็น
หางเห็นเอื้อนไม่คือกันไปเลยเนาะ
หางเห็น
แต่ว่าเป็น ไม่มาก่อนออกกระแม่นเนาะ
หางเห็นห้องนะผู้เฒ่าห้องไปที่หางเห็น
ครับครับอันนี้พื้นเพบ้านเฮาเอื้อนอันนี้เนาะ แต่ละอันนั่นกันคือกันไปเหลือเนาะครับเนาะ
หางเห็น
นี่หางเห็นพี่น้อง หางเห็นก็คือไม้คอนอักนะครับไม้คอนอักนะครับผม อันนี้ไม้คอนอักอันนี้คือหลาเด้อพี่น้อง เสียงดังตาตาเนี่ยบ่แม่นโรงงานเด้อ ไม่ได้เจอน้ำมันมันเลยดังเนี่ยนะ
เวลาใหม่
ปั่นฝ่าย
ปั่น
เป็น
อยู่เสือ
เล่นนะครับเนาะ
เอาก้อไม้มาเฮ้ย
เล่น นี่ครับพี่น้องอันนี้เพิ่นเอิ้นว่ากี กีครับกี กีคือกีตำโหกนะกีตำโหก กีตำโหก เป็นกีสมัยเก่าเฮาอยู่ กีสมัยเก่าเฮานะพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ เรา คณะตำรวจท่า เขตอำเภอเสนาคณิคม อำเภอเสนาคณิคม ซึ่ง ประกอบไปด้วย ตำบล 1เสนาคณิคม 2โพนทอง 3หนองไห้ 4ไร่ศรีสุข 5หนองสำศรี 6ตำบลนาเวียงมี6ตำบลด้วยกัน สำหรับการออกพื้นที่ในการสำรวจ เธอนี่ คณะของเฮาได้ออกไปนำกันไปพร้อมกัน ไป สำรวจ ครั้งแรกเริ่มต้นจากตำบลไร่ศรีสุข แล้วก็มา ตำบลโพนทอง จากโพนทองแล้วไปหนองสำศรี จาก ตำบลที่กล่าวมาถึงนี่มันสิมีข้อมูลแนวสำรวจได้ แต่ตำบลนาเวียงตำบลหนองไห้ถ้าเจ้าเคยมีอยู่แต่เดี๋ยวนี้มันเลิกแล้วก็เลยบ่ได้ลงพื้นที่สำรวจนะฮะ ต่อไป ผมก็จะให้ คณะของเฮานี่ได้เว้าถึงพื้นที่ในการลงสำรวจเจาะลึกลงไปในเป็นตำบล เริ่มต้น
เชิญพ่อผู้ใหญ่ครับ ครับตามที่ ลง ไปเก็บข้อมูลเนาะ ครั้งแรกนะครับก็ในพื้นที่ตำบลไร่ศรีสุขนี่ ก็เนื่องจากเพราะว่า ผมก็ หูพื้นเพเขาเจ้ามาก่อนอยู่ว่าเขาเจ้ามีกิจกรรมการทอผ้า มากมายหลายหลายท่าน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม้กระทั่งเรื่องการ เลี้ยงม่อนไหมนี่เขาเจ้าก็ยังคงมีอยู่คู่มือนี่แต่นะครับ จากการลงไปเก็บข้อมูลก็จะมีทั้ง ประเภททอผ้าฝ้ายก็มี ทอผ้าไหมก็มี ผู้ที่สามารถแกะลายเอง คิดค้นลายเองได้ก็มี คือ สิ่งสำคัญคือมัน ยังขาดกระบวนการจากการเติมเต็มจากภาครัฐไปส่งเสริมสนับสนุนเขาเจ้า อันนี้คือในส่วนของไร่ศรีสุข แล้วก็พื้นที่ของไร่ศรีสุขนี่กลุ่มที่เขาเจ้ายังดำเนินการอยู่ก็มีของแม่สะอาดมณีรัตน์อีกจุดหนึ่งแล้วก็ของแม่สุพัฒน์หังโสอีกจุดหนึ่งแล้วก็ของแม่ อาจ บุตรวงศ์อีกจุดหนึ่งครับเป็นอยู่3จุดอันนี้คือ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่แต่ว่าละเจ้าเฮ็ดเป็นกิจกรรมครัวเรือนเลยนี่คือของมะลิแม่มะลิอุปจันทร์ นี่เพิ่นสิเฮ็ดแต่ผ้าไหมโดยเฉพาะ อันนี้คือของไร่ศรีสุข จากนั้นนะครับหลังจากที่ลงไป เบิ่งก่อนแล้วก็จังได้มาปรึกษากันกับทีมงานโดยทั้งท่านประธานเพิ่น ก็จังได้เป็นคณะลงไปนำกัน นะครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมได้เริ่มออกไปเบิ่งก่อนอันดับแรกก็คือของตำบลหนองหอมศรี คือว่ายังไงเขาไปสำรวจก่อนเพื่อไปเบิ่งข้อมูลก่อนว่า เขาเจ้าดำเนินการแนวไหนแต่ของหนองหอมศรีนี่ ของกลุ่มนี้นั่น เขาเจ้านั่น ว่ายังไงว่าเพิ่น ได้รับ การเติมเต็มจากภาครัฐอยู่แล้วนะครับว่าจะเป็นทั้ง ของวัฒนธรรมเองก็เคยลงไป แล้วก็ของพัฒนาชุมชนก็ลงไป ของ อุตสาหกรรม ของภาคจังหวัดลงไป หลายหน่วยงานแล้วก็คือของตำบลหนองคำศรี นะครับ
ให้อำนวยความสะดวกนะครับในการสอบถามเก็บข้อมูลนะครับก็สิมีผ้าลายต่างๆนะครับเพิ่นก็สิเฮ็ดเป็นมาจากมันสิเป็นผ้าฝ้ายเนาะครับแล้วก็ ส่วนมากก็สิเป็นผ้าขาวม้านะครับเป็นลายสก๊อต แล้วก็ผ้าลายทอนะครับภาษากลางก็สิเอิ้นว่ามันก็สิแปลว่าลายเท่านะครับเท่ากันอย่างเงี้ยนะครับ
เข้ากัน
อืมได้ทอ
ได้ทอ
ครับแล้วก็สิเป็น ผ้าอัน ลายหมากรุกเนาะครับเนาะ
ครับ
ส่วนมากเพิ่นก็สิเป็นพวกผ้าขาวม้านี่ครับหลายนะครับ
ครับ สำหรับของตำบลเสนางคณิคมครับก็ผมก็ได้ลงพื้นที่อยู่คือบ้านนาสะอาด จุดนี้แหละครับซึ่ง เป็นหยัง คือสนใจจุดนี้เพราะว่าคือผมเป็นคนพื้นที่อยู่นี่ครับเกิดอยู่แถวๆนี้ตำบลเสนางผมประวัติของอำเภอเสนางดีว่า มันมีความเป็นมาอย่างไรต่างๆแล้วก็เผอิญว่ารอบที่2ที่3ที่ผมเข้ามาในการที่หาพื้นที่นะครับในการลงพื้นที่นี่ครับก็คือ ผมไปเห็นลายสองนาง ซึ่งแปลกพิเศษกว่าจุดอื่นเขา แล้วก็จะมีเอกลักษณ์ก็คือเป็นของผู้ไทยที่ย้ายมาจาก ทางด้าน ฝั่งลาวครับเขามาอาศัยพื้นที่แถวนี้ซึ่งชาวบ้านครับยังอนุรักษ์ในการ รักษาเรื่องของภาษาเรื่องของท้องถิ่นความเป็นอยู่การอยู่การกินนะครับทุกอย่าง เอาไว้สำหรับของ พื้นเมืองของเราผมก็เลยสนใจจุดนี้ก็เลยเข้ามาศึกษาเบิ่งแล้วก็ มาพาคณะเราลงมาเบิ่งปรากฏว่าคือ เป็นลายที่แปลกครับแปลกแล้วก็เหมาะสำหรับอำเภอเสนางคณิคมเรา ก็เลยต้องเลือกในบ้านนาสะอาดครับมาจุดนี้ครับครับผม สำหรับไทบ้านที่ผมไปเบิ่งนะครับคือเขาภูมิใจครับเขาดีใจที่มีคนเขาไปหาเขา บางกลุ่มครับคือเขาเห็นบางกลุ่มนี่คือรัฐบาลหรือว่าหน่วยงานต่างๆเขาไปส่งเสริมอยู่แต่สักพักก็จะหายไป บ่มีการที่ว่าต่อยอดหรือมีการสืบสานต่อกันไปอีก ที่นี่การที่เขาผลิตปุ๊บผลิตมาแล้วปุ๊บ เขาบ่ควรจะไปขายไปไสต่ออีกเพราะว่าคือบทจุดตัวนี้แล้วปุ๊บคือหน่วยงานตัวนี้ไปแล้วก็หายไปหายไปเอาไปมาเขาก็เริ่มความท้อครับส่วนหนึ่งนี่คือเหตุประเด็นส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้ชุมชนเขาเจ้าคือ เขาสืบสานอยู่จริงอยู่แต่ว่าคือในการส่งต่อยอดออกไปคือการเอาผลิตภัณฑ์เนี่ยไปจำหน่ายต่อนี่มันบ่มีนะครับ อย่างที่ท่านผู้ใหญ่บ้านนะคือประมาณ 2-3,000 บาท ซึ่งคนทางจริงๆครับถึงจะเห็นปุ๊บแล้วบ่ต่อ บ่เคยต่อแม่นครับในการซื้อครับคือเห็นปุ๊บลายสวยผมชอบซื้อแต่ว่าน้อยนักหน่อยนะที่เขาจะมาเห็นแบบนี้เหมือนกับที่ว่าบางหน่วยงานที่เขาจะมาส่งเสริมนะครับซึ่งการที่ลงไปนี่เป็นผลดีคือไทบ้านเขาดีใจครับว่าเขาอยากให้เห็นว่า สิ่งที่เขาเฮ็ดความสวยงามเขาภูมิปัญญาท้องถิ่นของเขาเนี่ยจะสามารถส่งออกไปสู่สายตาของคนทั่วโลก สายตาของชุมชนต่างๆให้เขาเห็นว่า บ้านข่อยก็มีสิ่งที่ดีๆคือกันในส่วนหนึ่งครับ ครับผม
ขั้นตอนเขามัดมีแล้วนะคะมัดมีแล้วเราออกมาแต่โหงมัด ออกมาแต่โหงมัดแล้วละมาแช่น้ำ แช่น้ำประมาณ2 ชั่วโมงเพื่อน้ำมันเข้ามี เพื่อน้ำมันเข้ามี ก็คอยปั้น พอน้ำเข้ามีแล้ว ก็เอามีตัวนี้ตอนแรกขั้นแรกกันต้มน้ำขึ้นมาก่อนสีธรรมชาติจะต้องโหลน้ำก่อนโหลน้ำร้อน โหลให้น้ำเข้าน้ำนี่น้ำสกปรกมันออกน้ำอย่างแป้งอย่างเพื่อออกไป พอน้ำเอาออกมาแล้วเรามาล้างอีล้างอีแล้วปุ๊บแล้วเอาลงไปแช่ แช่น้ำซานส้ม ตัวนี้
อันนี้เป็นผ้า สิ้นลายสองด่างนะจ๊ะราคาเม็ดละ400 บาทนะคะ เป็นผ้าย้อมเปิดสีธรรมชาติอันนี้ย้อมจากเปิดประดูสีธรรมชาติให้ ได้เม็ดละ400 บาท สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มแม่บ้าน ทอผ้าผู้ไทยลายคิดบ้านนาสะอาดนะจ๊ะ บ้านเลขที่ 126 หมู่ 7 ตำบลเสนางคณิคม อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ หรือติดต่อได้ที่ Facebook กลุ่มแม่บ้านทอผ้าลายขิดภูไทย บ้านนาสะอาดจะจัดติดต่อได้ที่ใน Facebook ก็ได้ทางช่องทางไลน์ ก็ตามที่เบอร์โทร 082 2 135 3504 สามารถ add ไลน์เข้าไปได้เลยนะจ๊ะ
ครับพี่น้องเสม วัสดีอีกรอบที่สอง เมื่อนี้ก็ได้มา ลงพื้นที่ถ่ายทำจัดเก็บนะครับสืบสาน ภูมิปัญญาอนุศิลป์ผ้าพื้นถิ่นอีสานอำนาจเจริญ วันนี้ที่มาที่ กลุ่มแม่บ้านเฮาที่บ้านนาสะอาดนะครับหมู่ที่7นะพี่น้องบัดที่นี่แล้วเรียบงานเรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็ ผู้ขาบ่าวอีสานหรือว่าทีมงานถ่ายทำนี่ติดใจสารบัดนี่ผ้าแพร่ <laughs> ติดใจผ้าแพร่คิดก็เลยสิ บอกง่ายว่าสิ ขอสื่อน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นนึงพ่อได้ไปของข้อไปทายเราเพราะว่าจะได้ลงพื้นที่เฮาไปทั้ง7อำเภอเพิ่นว่าเนาะของจังหวัดอำนาจเจริญเฮานะครับผมมื้อนี้เพราะว่า มีความประทับใจในฝีไม้ลายมือเพราะเป็นอนุรักษ์มรดกอีสานนะครับ มีพื้นหนึ่งที่ ติดใจโอ้ทางนี้ข้างหน้าเพิ่น
อ๋อ นี่รอเธอเสมอหันออกไปนี่ตัวหนังสือจากจากอยู่นะ
อ๋อนี่ครับคือ
จ้ะ
อันนี้เป็นลายคิดเนาะคุณแม่เนาะซื้อเพิ่นไปไว้ใส่เพราะว่าเอาไปเป็นที่ระลึกก็ได้เนาะครับเพราะว่า
บ่มีผู้เฮ็ดดอกหายากผู้บ่ใส่หัวก็บ่ได้
เป็นผ้าคิด ผ้าลายคิดเพราะว่าปกติแล้วแม่ผมเองเพิ่นก็ได้เฮ็ดแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ได้จัดเก็บไว้คือจังซี่ก็เลยมีความประทับใจอยากเอาไปไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
ใช่
ก็ในราคา250 บาทนะครับผม ก็จะได้เอาไปไว้ของข้อไว้ใส่ความรอของทีมงาน <laughs> นะครับเป็นที่ระลึกครับก็ ขอขอบคุณพี่น้องเฮานะครับขอขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตา
เด้อเด้อกลางเบิ่งกลางเบิ่ง
มในทั้งช่อง YouTube หรือว่า Facebook ของ บ่าวอีสาน SBM Studio นะครับทีวีมือถือมื้อนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่น้องเฮาที่ติดต่อหอยตามในรายการต่างๆก็ถือว่าเสร็จสิ้นจากตรงนี้ ก็ขอขอบพระคุณคุณแม่หลายๆครับที่ ให้โอกาสพวกลูกพวกหลานพวกที่งานมาถ่ายทำแต่ว่าอันนี้เอาไว้เทื่อหน้าจังสิมาเอาพี่น้อง
เดี๋ยวเอาผ้าก่อน
จะได้เที่ยวมาหาเพิ่นดูแน่เนาะ <laughs> อันนี้อัน มัดใจไว้สักวันคืนนี่เพื่อได้เที่ยวมาหาเห็นเนาะเป็น
มาเป็นดองกันเด้อ
ครับครับอันบุญวาสนามาวาสนามีก็จะได้มากคือว่าแหละเนาะพี่น้องเพราะว่าประทับใจซะเหลือเกินนะครับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณอย่างสูงเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ยายแล้วแม่นบ่คะ